สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Cardfight Vanguard นะครับ คราวนี้เป็นน่าจะเป็น deck สุดท้ายแล้วนะครับของบรรดาเกรด4ที่มีณตอนนี้นะครับของ CP04 เนาะหรือ BT04 นั่นแหละ นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Magnolia ก็ก่อนไปรับชมนะครับพูดก่อนเลยดีกว่า จะได้ไม่ลืมพูดตอนท้ายคลิปนะครับ <laughs> ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้สักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมี list ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ บอกกันได้ว่าแบบเอ้ยใส่ใบนั้นใบนี้อะไรเงี้ยดีกว่า ได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า deck แมกโนเลีย ใส่อะไรเข้าไปบ้าง ใส่ ride line เปลี่ยนครับ เอาไปดู ride line กันก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า ride line ไม่ใช่ ride line เดิม แบบ deck ก่อนๆนะครับ ride line เกรด3เขาก็แน่นอนว่าเป็นแมกโนเลีย ธรรมดา นะครับแมกโนเลียร่างแรกเนาะตีเสร็จ blast หนึ่งเลือกเพื่อนแถวหลังหนึ่งใบตีได้จากแถวหลังนะครับ จริงๆเลือกอะไรก็ได้นะ แต่ว่าตัว unit ที่ตี unit ที่ถูกเลือกอ่ะมันจะบวก5,000แล้วตีจากแถวหลังได้นะเพราะงั้นก็เลือกแถวหลังดีกว่า ต่อไปก็เป็น ride line ซอก้านะครับ เกรด2ก็ บอกว่าเมื่อลง van ครับ เลือกออเดอร์1ใบจาก drop ขึ้นมือ แล้วก็อีก skill หนึ่ง rear guard ซึ่งไม่ได้ใช้หรอกนะครับ เมื่อเราเล่น order unit นี้ power บวก5,000นะครับ ต่อมาเกรด1ก็เป็น ride line ของซอก้าครับ unit ใบนี้บอกว่า skill แรกเนาะ active ครับ1ครั้ง1 turn Soul blast 1ครับจั่วการ์ด2ใบ แล้วก็เลือกการ์ดออเดอร์จากมือ1ใบครับ ทิ้งมัน และถ้าเกิดว่าไม่ได้ทิ้งนะครับ เลือกการ์ด2มือ2มือ เลือกการ์ด2ใบจากมือนะครับ ทิ้งมัน ก็คือ จากทิ้งออเดอร์ใบเดียวเนี่ยจะต้องทิ้ง2ใบแทนนะครับ ถ้าเกิดว่าใบที่ทิ้งอ่ะไม่ใช่ออเดอร์ ประมาณนี้ นะครับ อีก skill หนึ่งก็ถ้าเกิดเล่นออเดอร์ power บวก2,000นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้หรอกตามเคย เนาะ ต่อมาครับ เกรด0ก็ตัวเริ่มธรรมดาครับ เริ่มหลังจุดหนึ่งเนาะอันนี้จะไปใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย นะครับ อันนี้ก็ที่ใส่ไป ride line ซอก้าเพราะว่า list ของแมกโนเลียเนี่ยครับ เป็น list ที่ผสมกับ ออเดอร์เนาะเนี่ยก็จะเห็นว่าใส่ออเดอร์มาทั้งหมด 6 ใบนะครับ ใครจะไปใส่ออเดอร์เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้เนาะ ผมก็ใส่มา 6 ใบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของใหม่กันก่อนเลยแล้วกันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ เอาตัวแรกเลย main หลักของ deck นะครับ Magnolia Elder นะครับ skill แรกบอกว่าเมื่อลง Vanguard ครับเมื่อลงช่อง van เลือกการ์ดจาก soul 1ใบครับ call ลง rear คุณสามารถนะ call ลง rear หรือจะไม่ call ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตรงนี้เนาะ skill ต่อไปครับ continue Vanguard เนาะ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดอยู่ใน soul นะครับ หรือช่อง rear guard ที่ ชื่อแมกโนเลียนะพูดง่ายๆก็คือมี unit มีการ์ดอะที่มีแมกโนเลียอยู่ในชื่อ อยู่ใน soul หรืออยู่ในสนามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแบบเอามีอยู่ใน soul ใบหนึ่งก็ได้มีอยู่ในสนามแต่ไม่มีใน soul ก็ได้หรือจะมีอยู่ทั้งคู่ก็ได้เหมือนกัน นะครับขอแค่เป็นชื่อแมกโนเลียอยู่ในสนามหรืออยู่ใน soul นะครับ rear guard ทั้งหมด ของเราเนี่ยจะ power บวก 5,000 แล้วก็ intercept ได้จากแถวหลัง ไม่ใช่ intercept ดิขออภัยเอาโจมตีถูกแล้วโจมตีและ intercept ได้จากแถวหลังนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าแถวหลังเป็นเกรด2ทั้งหมด เกรด2เราก็จะ intercept ได้จากแถวหลัง ประมาณนี้แล้วทุกใบจะได้บวก 5,000 ด้วยเฉพาะ rear นะครับ van จะไม่ได้บวกนะบวกแค่เฉพาะ rear guard นะครับก็ไม่ต้องเสีย blast หนึ่งเหมือนอย่างร่างแรกแล้ว นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆนะครับแน่นอนว่าใส่เต็ม เนาะอ่ะต่อไปครับจากชุด04เหมือนกันเนาะ ยุงนะครับยุงผมเรียกว่ายุงอะ <laughs> หน้าตาเหมือนยุงนะครับ <laughs> ยุงครับจริงๆยุงเนี่ยเล่นกับแฟกเบิร์กนะครับเดี๋ยวเราดูแฟกเบิร์ก คิดว่าน่าจะได้ทำแฟกเบิร์กด้วยนะแต่นั่นแหละยุงเทคแรกจะใช้กับ ใช้เล่นกับแฟกเบิร์กนะครับจะได้ใช้จริงๆคือ skill 2ครับ skill ข้างล่างนี้บอกว่า auto rear guard ครับเมื่อจบ turn เราอะถ้าเกิดว่าเราโจมตีใน turn นี้รวมกันแล้วอ่ะ4ครั้งหรือมากกว่านะครับนำ unit นี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบได้เติมมือนั่นแหละซึ่งมันเก่งมากๆนะครับถ้าใครที่เล่นJP มาจะรู้ว่าไอ้ยุงเวนเนี่ยแม่งเก่งมากเก่งแบบสุดๆนะครับเพราะว่าตีเสร็จจบ turn ใช่ไหมแมกโนเลียยังไงมันทำเกิน5 wave อยู่แล้วนะครับตีเสร็จ อ่ะเอาตัวนี้ยัด soul นะครับ skill แมกโนเลียเกรด4ทำอะไรได้ครับทุกคนทวนกันอีกครั้งสิ call การ์ดจากใน soul ได้ครับพอเรา ride เป็นเกรด4ปุ๊บอ่ะสมมติใช้ยุงตอนเกรด3ใช่ป่ะพอเรา ride เป็นเกรด4ปุ๊บ call ยุงที่อยู่ใน soul ออกมาเล่นใหม่ได้ครับ อือฮึแล้วก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมใส่ออเดอร์เข้าไปออเดอร์ใบนี้ นะครับ soul blast 1เลือกการ์ดที่เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard call ลง rear เลือกยุงครับ soul blast ยุงออกแล้วก็ call ยุงลงมาวนเล่นใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก่งมากนะครับใส่เต็มใส่เต็มเลยใบนี้ เนาะ ต่อมาครับจากชุด04เหมือนกัน เสือใบนี้นะครับเสือน้อย เสือตัวนี้เนี่ยบอกว่า skill แรกเนาะ auto ครับเมื่อ unit นี้ ลง rear guard จากไหนก็ได้นะครับลง rear ขอแค่มาลง rear soul blast 1ครับเลือกการ์ดที่ ตัวเองเลือกตัวมันเองครับจาก drop call ลง rear ช่องที่ว่างอยู่วงเล็บนะครับช่องที่ว่างอยู่ ไม่ใช่ช่องที่ไม่ใช่ call ทับนะ ช่องที่ว่างอยู่นะครับ ก็คือ call ตัวเองลง rear ได้นะครับกับอีก skill หนึ่งบอกว่า auto rear guard ครับเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า Vanguard ชื่อแมกโนเลียนะครับมีแมกโนเลียในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นะครับประมาณนี้ก็ใส่เต็มครับเพราะว่ามัน call ตัวเองได้ soul blast เนี่ยเราก็ soul blast เป็นยุง ลง drop ไปนะครับเพื่อเอาไว้วนออเดอร์เล่น ประมาณนั้น นะครับอัน นั่นน่าจะหมดแล้วมั้งของใหม่ หมดแล้วนะครับของใหม่เดี๋ยวเราไปดูของเก่ากันบ้างนะครับว่าใส่อะไรเข้าไปบ้าง ใบแรกครับออเดอร์เกรด3เนาะใบนี้ จากชุด02นะครับ blast 1 soul 1ครับเพื่อเล่นเลือกการ์ดของผู้เล่นคนไหนก็ได้1ใบเนี่ย retire การ์ดใบนั้นนะครับแล้วก็คุณเลือกการ์ด1ใบที่มีเกรดเหมือนกันกับ การ์ดที่ retire ไป call ลง rear guard ครับ ประมาณนั้นก็คือเอาไว้ยิงเขาได้หรือว่ายิงตัวเองก็ได้แล้วแต่นะครับยิงของใครก็ได้แต่มันจะ call เกรดเดียวกันกับการ์ดที่ถูก retire ไปเท่านั้นเอง นะครับส่วนอีก skill นึงเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะครับมันบอกว่าถ้าเกิดว่าผสานเวทเนี่ย เลือกการ์ด2ใบแทนเลือกใบเดียวนะครับเพราะงั้นไอ้ตรงผสานเวทเนี่ยไม่ได้ใช้ได้ใช้แค่ข้างบนอันเดียวก็คือ retire 1ใบแล้วก็ call การ์ดเกรดเท่ากันกับการ์ด ที่ถูก retire ไป แล้วนะครับ call ลง rear ใส่ไป2ใบเนาะหรือจริงๆคุณจะเปลี่ยนไปใส่ใบนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะใส่ใบนี้ให้มันเต็มเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเลือกใส่เป็นอย่างนี้ นะครับโอเคมาต่อไปครับหมีชมพูจากชุด01เนาะก็มันบอกว่า auto rear guard ครับอยู่แถวหลัง rear guard เนาะอยู่แถวหลังเมื่อโจมตีครับ counter blast 1เลือก rear guard ใบอื่น1ใบนะครับ unit นั้นได้รับ power ของ unit นี้จนจบ turn นะครับก็คือได้ trigger อะไรโยนให้ไอหมีชมพูนี่แค่นี้นะครับแล้วหมีชมพูตี counter blast 1โยนพลังหมีชมพูให้กับเพื่อนใบอื่นตีแรงขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้ใส่2ใบ นะครับเพราะว่ามันวนได้อย่างที่ว่าไปนะครับต่อไป น้องคนนี้นะครับจากชุด01เช่นเดียวกันก็บอกว่าเมื่อลง rear ครับจากมืออันนี้ลงจากมือเท่านั้นเนาะ blast 1 soul 1ครับเลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า จาก drop call ลง rear แล้ว unit นั้น power บวก 5,000 นะครับก็คือเอาไว้ชุบหลุม1ใบเอาไว้ชุบใบนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ชุบใบนี้พอใบนี้พอเสือตัวนี้ชุบมาก็ soul blast 1ชุบเพื่อนอีกชุบตัวมันเองอีกใบหนึ่งลงมาก็ได้เป็นการเพิ่มเติมสนามได้ดีมากๆนะครับต่อไปครับ PR นะ promo จาก My Turn นะครับใบนี้ก็บอกว่า Continue ครับ แถวหลัง rear guard unit นี้ได้รับ power บวก 10,000 และถ้าเกิดว่ามีการ rear guard อยู่3ใบหรือต่ำกว่าเนี่ยใน rear <laughs> ขออภัยนะ rear guard ในคอลัมน์เดียวกับ unit เนี้ย จะไม่โดนเลือกจากความสามารถ นะครับก็คือต้องมี rear 3ใบหรือต่ำกว่า แล้ว unit ที่แถวอยู่แถวเดียวกับมันจะไม่ถูกเลือกเท่านั้นเองนะครับใส่เต็มเหมือนกันเพราะว่ามันแรงมากนะมันยืน18แล้วบวก van อีก 5,000 นะครับ มันยืน 23,000 อ่ะค่อนข้างเก่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้เวลายืนเป็นเกรด4เนาะ ต่อไปครับPG ไม่ทิ้งมือธรรมดา4ใบนะครับ แล้วก็ออเดอร์ครับออเดอร์ใบนี้จากชุด01เนาะบอกว่า soul blast 1ครับเพื่อเล่นเลือกการ์ดเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard 1ใบ call ลง rear และ unit นั้น power บวก 5,000 ไม่มีอะไรมากไว้วนของเล่น นะครับ ต่อไปสุดท้ายก็คือใบนี้นะครับออเดอร์ ใส่มาเป็นช็อตสไป <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับใบนี้ผมเห็นว่ามัน แมกโนเลียมันตีเยอะดีอะไรเงี้ยก็เลยใส่ไปนะมันบอกว่า เลือก unit 1ใบนะครับ unit นั้นได้รับความสามารถจนจบ turn ก็คือ auto ครับ van rear เมื่อ unit อื่นโจมตี unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 ครับจนจบ turn ก็คือเห็นเพื่อนคนอื่นตีมันจะบวก 5,000 นะครับชี้ใครก็ได้ชี้ van ก็ได้ชี้ rear ก็ได้ชี้ให้ไอหมีชมพูนี้ก็ได้นะครับ combo แม่งคือชี้ให้หมีชมพูเนี่ยแล้วเอาเพื่อนทุกใบตีก่อนเอา van ตีให้หมด เหลือไว้เลนหนึ่งอาจจะเป็นเลนเดียว เลนที่มันตรงกันกับหมีชมพูก็ได้เหลือไว้สักเลนหนึ่งนะครับแล้วเอาที่เหลืออีก4ใบตีไปก่อน พอที่เหลืออีก4ใบตีไอตัวนี้มันจะบวก 5,000 ทุกครั้งที่ตีใช่ไหมครับ มันก็จะนั่นแหละครับ 20,000 มันก็จะบวก 20,000 Vanguard ตีตก trigger อะไรโยนให้หมีชมพูให้หมด นะครับหมีชมพูมันก็จะแบบบวก power เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วพอหมีชมพูตี blast หนึ่งชี้ให้เพื่อนแถวหน้ามันที่ยังไม่ได้ตีเป็น wave สุดท้ายเนี่ยบวก power ได้อีกนะครับมันก็จะแรงขึ้นไปอีก นะประมาณนี้ ก็ deck นี้คือจริงๆเอาออกไปหลายใบมากนะเอาไม่ได้ใส่เสือมันจะมีเสืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับเสือที่ห้าม PG ได้เสือที่มันผมจำไม่ได้แล้วว่าความสามารถมันอะไรแต่มันจะประมาณว่ามันจะห้ามการ์ดได้ ประมาณนั้น ไม่ได้ใส่ ไอหมาจากชุดน่าจะ03มั้งนะชุดที่แล้วที่มันแจกเพื่อนตีได้5 wave ในช่วง turn 3 turn แรกก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าอย่างที่ว่าไปนะผมเน้นเกรด4เน้นของใหม่ ก็เลยจัดเล่นกับของใหม่ดีกว่า โอเคมาได้เวลาแล้วนะครับก็
私のターンね。
เริ่มกันที่เกรด3เลยแล้วกันว่า จะเล่นประมาณไหน จริงๆก็เกรด3ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้เล่นต่างไปจากเดิมมากนักเท่าไหร่ เพียงแต่แบบว่า เล่นแบบกักขึ้น
マグノリアにライド。
กักเอาไว้เล่นแบบลุยเกรด4ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะไล่ไปแล้วก็ turn นี้ โอ้ยได้เห็นยุงนะมันได้เห็นประสิทธิภาพของยุง นะครับมันตี4 wave อยู่แล้วไง turn เนี้ย ผมจะ call ตัวนี้ นะครับ ลงไปตรงนี้เห็นไหมตัวนี้มันก็จะบวก10,000นะครับถ้ามันอยู่แถวหลัง แล้ว van ชื่อแมกโนเลียแล้วผมก็จะ call น้อง คนนี้นะครับจากชุด01เนาะ ก็จะ blast soul blast ครับเดี๋ยวเอาหมีชมพูมารอเล่น turn หน้า แต่ว่าอันนี้แย่นะ <laughs> แย่นะเพราะว่าผมยังจั่วไม่เจอแมกโนเลียเลย ยังจั่วไม่เจอเกรด4เลย ค่อนข้าง น่ากลัวเหมือนกันนะว่า จะเจอหรือเปล่า ตรงนี้แล้วกันครับ
スペリオルコール。
<coughs> โอเคก็เล่นประมาณนี้ครับ เอายุงตีไปก่อน
Vanguard にアタックだ。
คือจริงๆจะเอาเลนไหนตีไปก่อนก็ได้ เพราะว่า
インターセプト。
ขอแค่ตีให้ครบ อะไรอะ ขอแค่ตีให้ครบ4รอบใน turn นี้ก็พอนะครับ
Vanguard にアタックだ。
อ่ะ VanD ไปครับ
ノーガードだ。
ドライブチェック。
ไม่ป้องกันเนาะเดี๋ยวเราจะเลือก ขอ Magnolia Elder ดิ ขอแมกโนเลียเกตี
ドライブチェック。
นี่กูมาเล่นแบบง่ายแล้วกูก็ยังไม่ ได้โชว์ของอีกเหรอ
ここで決めるわ。
ไม่เป็นไรเราเชื่อมั่นว่าแมกโนเลียต้องขึ้นมือมา
ダメージチェック。
นะครับ ผมเชื่อมั่น ในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะโยนให้หมีชมพูนะ โอ้เปลืองบาสชิบหายเลย
マグノリアのスキル。
เอ้ยไม่โยนให้หมีชมพูก็ได้ นะครับไม่โยนให้หมีชมพูก็ได้ โยนให้หลังเนี่ยเหมือนเดิม โยนให้นี่นะครับ มันขอแค่ตี4 รอบนะ
Vanguard にアタックだ。
ตี4รอบขึ้นไปไอยุงมันก็ถึงจะใช้ได้นะครับเพราะงั้นตีไม่เข้าไม่เป็นไรตีไปก่อน
Vanguard にアタックだ。
wave สุดท้ายครับ 23,000
ガードだ。
โอเค มาแล้วเราก็กด skill ยุงครับเราจะได้จั่วแมกโนเลียเอลเดอร์ขึ้นมือ skill ครับเมื่อจบ turn ยัด soul ครับ จั่วหนึ่ง แมกโนเลีย จั่วดอไอ้สัตว์ มาครับเราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะจั่วได้แมกโนเลียเอลเดอร์แล้วเราจะได้เล่นของใหม่ turn ของฉัน เยี่ยม ไงผมบอกแล้วขอแค่เพียงเชื่อมั่นเท่านั้นทุกคน
マグノリアにライド。
แมกโนเลียเอลเดอร์ก็จะขึ้นมาหาเราเอง persona ไม่ใช่ persona อะไรดิ ride นะครับเป็นเกรด4 skill ครับ เมื่อ
マグノリア・エルダーのスキル。
เข้าสู่สนาม ช่อง Vanguard คุณสามารถเลือกการ์ดจากใน soul 1ใบแล้ว call ลง rear ได้ ผมจะ call ยุงครับ ที่ตีไปเมื่อกี้นี้
スペリオルコール。
ลงไปช่อง rear guard เท่านี้เราก็จะสามารถวนยุงได้แล้ว เสร็จปุ๊บ ผมต้องเลือกไล่ออเดอร์ว่ะ ตอนนี้ผมตีได้แค่5เลนใช่ปะ เฮ้ยมันจบแล้วเพื่อนนี่ เอาไปเลยมันจะได้ครบ6ไอสัตว์11,000ผมใช้ออเดอร์ใบนี้นะครับ
オーダー発動。
ชี้ unit 1ใบผมไปชี้ให้หมีชมพูอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ นะครับหมีชมพูก็จะได้รับเทคเนาะ จากใบนี้นะครับเห็น unit ใบอื่นตีนะครับ power จะบวก 5,000 นี่เทคนี้เลยนี่นะเทคตรงนี้เลย นะครับ มา ได้เวลาละ เราก็จะเอา เก็บไว้ก่อนเราจะเก็บยุงไว้เลนสุดท้าย นะครับเราเอาเลนอื่นออกไปก่อน
Vanguard にアタック。
ให้มันครบ นะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เทคนะครับ
スキル発動。
power plus โกเซ็ง เงียบ
ノーガードだ。ダメージチェック。
20,000 ตีไม่เข้าไม่เป็นไรนะขอแค่ตีนะครับเพื่อนก็จะได้บวกเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้มันแม็กซิมัมเอาบวกแม่งให้หมดทุกเลนไปเลย
ヴァンガードにアタックだ。
ไปเลย skill หมีอีกรอบครับ
スキル発動。
power plus โกเซ็ง แล้ว power บวก 5,000
ガード。
เอา van ตีก่อนก็ได้นะ เอา van ตีก่อนก็ได้เผื่อตก trig จะได้โยนให้ trigger หรือว่าจะ boost ไม่ boost นะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
ผมจะปั๊มพลังให้หมีชมพู van ตีครับ skill หมีชมพูครับ
スキル発動。
เห็น unit ใบอื่นโจมตี power plus โกเซ็ง เงียบ จริงๆเอายุงออกก็ได้นะเมื่อกี้เอายุงออกก็ได้นะผมว่า
ドライブチェック。
เดี๋ยวเปลี่ยนเอายุงออกดีกว่ารอบต่อไปนะครับเอายุงตีนี่มีแมกโนเลียใช่ไหม turn หน้าเราก็ ride แมกโนเลียแล้วก็ call ยุงจากใน soul ลงมาใหม่รอบหนึ่ง
ドライブチェック。
easy เอา trigger บ้างสิเอา trigger บ้าง
ドライブチェック。
trigger โอเคยุงอีกใบหนึ่งแม่เจ้า <laughs> ไอ้เชี่ยอย่างน้อยถ้าตก trig นึงอ่ะมันก็จะโอเคไง แต่ยุงมันจะแรงกว่าไง ประเด็นอ่ะ คือยุงมันจะแรงกว่าไว้ทุกคน ยุงมันจะแรงกว่าไอ้ตัวนี้มันจะบวกถ้าเกิดว่าเรากดเทคหมีชมพูแล้วชี้ให้ PG หลัง van ใช่ปะ PG หลัง van มันก็จะบวกไปอีก 35,000 มันก็จะเป็น 40,000 46,000 นะแต่ถ้าเราบวกยุงอ่ะ ยุงก็จะเป็น 40,000 50,000 50,000 กว่าเนี่ยยุงแรงกว่า แต่ผมเอาคุ้มไง
ヴァンガードにアタック。
ผมว่าทำเงี้ยดีกว่านะครับเอาคุ้มเอาคุ้มเอาคุ้ม เอาคุ้มดีกว่า
スキル発動。
เพราะว่า ผมคิดว่าเราต้องกดดันเขาอะถึงแม้ว่าแบบว่า เราจะเผลอๆมันจบใน turn นี้เลยได้อะนึกออกใช่ป่ะทุกคนผมก็จะเอาหมีชมพูตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill ครับ Counter Blast 1
スキル発動。
ชี้ unit ใบอื่น1ใบได้รับ power ตามจำนวนการ์ดใบนี้ ชี้ PG ครับ บวก 35,000 46,000
ダメージチェック。
มันต้องกดดันอ่ะต่อให้เขารอด turn นี้ใช่ปะแต่มือเขาก็ไม่มีเล่น turn หน้านะฮะ แถมก็5 dam แล้วเขาต้องบังคับการ์ดเว้ย
ヴァンガードにアタックだ。
PG มา จริงๆ skill หมีก็ยังติดอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่ามันบอกว่าเห็น unit ใบอื่นโจมตีนะครับ
ノーガード。
ไป จบแล้วเย่
ダメージチェック。
รู้งี้กูมาเล่นอย่างนี้ตั้งนานแล้วจริง ได้โชว์ของด้วย
私の勝ちね。
นะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Magnolia Elder ใบนี้เกรด4ใบใหม่เนาะก็เห็นว่าการเล่นของ Magnolia ก็จะง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องขอ Persona Ride แล้วปกติ Magnolia ต้อง Persona Ride ใช่ปะถึงจะได้เลือก แถวหลังถึงจะตีได้ครบ3ใบ นะครับแต่รอบนี้ไม่ต้องมึงไม่ต้อง Persona Ride มึง ride เป็นเกรด4ได้คือจบ นะครับ มันจะแพ้จะบอกว่าแพ้ก็ไม่เชิงนะครับ มันจะแพ้พวก deck ที่ถอด soul ได้ แต่ถ้าถามว่า deck ที่ถอด soul ได้มันคือคุกไง deck คุกใช่ปะซึ่งการเผชิญหน้ากับ deck คุกก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเพราะว่าไอ้การ์ดที่มันถูกดึงออกไปจาก soul ของเซรัสไอ้เพียวไลท์เกรด4เกรด4 ใบเนี้ยนะครับ
どのデッキにする？
เกรด4ใบเนี้ย ดูดออกไปจาก soul ใช่ปะ
どのデッキにする？
ต่อให้ดูดแมกโนเลียออกไปจาก soul เราก็ยังสามารถประกันตัวแมกโนเลีย call ลง rear ได้นะครับเท่านี้ Magnolia Elder ก็จะ แจกเทคให้เพื่อนตีได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันบอกขอแค่มีอยู่ในสนามหรืออยู่ใน soul อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะแจกเทคให้เพื่อนได้แล้วเพราะงั้น มันเลยเป็น deck หนึ่งที่เก่งมากแล้วแบบแก้ทางคุก จะบอกว่าแก้ทางก็ไม่เชิงแต่มันไม่กลัวคุกอ่ะ มันไม่กลัว deck เซราฟขนาดนั้น นะครับไม่ได้กลัวคุก แบบเท่า deck อื่นเมื่อเทียบมันกับเนวาน่าอย่างเงี้ยเนวาน่าจะกลัวคุกมากนะครับ <laughs> จะเล่นค่อนข้างยากเลยแหละสำหรับฝั่งของเนวาน่าแต่อันเนี้ยเล่นง่าย แบบสบายยิ่งการมาของยุงนะครับการมาของยุงเนี่ย ทำให้แมกโนเลียเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับมีมือแต่ก่อนนี้เราเคยไปเชิญหน้าแบบว่าเอ้ยมือไม่พอเล่นใช่ไหมครับ มือไม่พอเล่นแบบ มือน้อยอ่ะแมกโนเลียมันต้องใช้เพื่อนเยอะใช่ปะมือน้อยนะไม่ต้องห่วง เมื่อมียุงนะครับการมาของยุงใบนี้ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้น นะครับโดยเทคที่แบบว่าขอแค่ตี4 wave ขึ้นไป ยับจบ turn จับยัด soul จั่วหนึ่งนะครับ easy มากๆแถมเรายังสามารถพอเราเล่นอย่างเงี้ยเรายังสามารถใส่ออเดอร์เพื่อวนยุงกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งได้หรือหาแมกโนเลียติดมือไว้สักใบ2ใบเพื่อ ride แล้วก็เอายุงออกมาตีจาก soul ได้ นะครับแล้วยิ่งการมาของใบอื่นจาก04อีกอย่างใบเนี้ย มันทำให้การเติมบอร์ดง่ายขึ้นเพราะว่าใบเนี้ยต่อให้มันเรียกเป็นตัวเองได้ก็จริงครับเรียกได้เฉพาะตัวเองอะแต่แบบมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายขนาดนั้น นะครับมันก็ call ตัวเองลงมาเพิ่มเติมเลนได้อีกนะครับบวก 5,000 บวก 5,000 จาก skill van มันก็จะยืน14ใช่ไหมแล้วตอนตีมันบวกอีก 5,000 ก็จะเป็น19นะครับเบาไป 1,000 แต่ว่าได้เพิ่มมา2เลนถือว่าสบายใจนะครับเสียมือแค่ใบเดียวกับโซนหนึ่งนะฮะแล้วก็ promo นะครับ PR ใบนี้ที่เก่งอยู่แล้วนะครับเก่งเก่งเลยมันยืน18แล้วก็บวก van อีก 5,000 เป็นยืน 23,000 นะครับ easy <laughs> นะฮะ ข้อเสียก็ ไม่มีหรือไม่รู้ว่ะข้อเสียคืออะไรอ่ะข้อเสียคืออ๋อมีอย่างหนึ่งคือข้อเสียคือ เกมนั้นอ่ะคุณถือแต่ trigger คุณถือแต่ trigger กับ PG แล้วไม่มีตัวเล่นขึ้นมือเลยนั่นน่ะคือข้อเสียของ deck นี้ครับ ซึ่งโอกาสมันก็น้อยโอกาสมันก็น้อยอย่างน้อยแบบว่าก็ครึ่งๆอ่ะ แต่แบบคุณต้องมี unit เล่นบ้างอ่ะ นะฮะ คือเหตุหนึ่งที่ อ๋อกลับไปข้อเสียหนึ่งคือ ride line ครับ ride line ที่ผมใส่ไป ride line ซอก้าไง พอแบบว่าเกรดหนึ่งเนี่ยมันต้องทิ้งออเดอร์ใช่ปะแล้วพอคุณทิ้งออเดอร์ไม่ได้กลายเป็นว่าคุณก็จั่ว2มาฟรีอ่ะ นะครับกลายเป็นแบบถม drop ไปนะเพราะงั้นข้อเสียอีกข้อหนึ่งคืออาจจะไปใส่ออเดอร์เยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอไปคิดว่าใส่ออเดอร์เยอะมันก็จะยากขึ้นอีกเพราะว่าอ้าว เรายังต้องมาพะวงว่าแบบเชี่ยกูจะถือ trigger หรือเปล่าวะแบบบางเกมถือแต่ trigger อย่างเงี้ยตัวเล่นไม่ขึ้นหรือแบบอ้าวกูต้องมาถือแต่ออเดอร์ <laughs> นึกออกใช่ปะถือแต่ออเดอร์ไม่มีตัวเล่นอีกนะครับแถมออเดอร์ก็ใช้ได้แค่ใบเดียวอีกนะครับถ้าเลือกใช้ผิดก็คือพลาดไปเลย เนาะตรงนี้มันก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่แบบ ผมว่ามันเล็กน้อยมากเลยนะเมื่อเทียบกันกับ deck อื่น นะฮะสำหรับตัวของแมกโนเลียเนาะ โดยรวมแล้วมีแต่ข้อดีครับแนะนำให้เล่นเป็นอย่างยิ่ง อยู่ใน tier S S S แบบเก่งมากๆนะครับ3 deck top tier เนี่ย แมกโนเลียบรูซนะครับบูธเกต4แล้วก็ตัวของเซราฟเนี่ย3 deck เนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยส่วนบาซิออนกับเนอร์วาน่าเนี่ย เนอร์วาน่าเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ไม่ใจรักจริงๆหรือมึงคิดว่ามึงสามารถเบียวเป็นยูยุได้เล่นไปเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นยูยุเล่นไปเลยไอ้สำหรับตัวของเนอร์วาน่าเล่นไปเลยไม่มีใครห้ามเก่งซะด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าคุณสามารถร่างทรงยูยุลงมาได้นะครับ ส่วนบาซิออนเนี่ยก็ เมื่อเทียบภาษีกับ3 deck บนแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็น deck ลูกรักผมนะแต่ผมก็ยังให้มันต่ำกว่า3 deck เนี้ยอยู่ดีนะครับ บาซิออนมันจะแบบว่า ใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า deck นี้ก็ประมาณนี้ครับอ๋อลืมพูดถึง trigger ไปเลย trigger เนี่ยจะใส่หน้าตาประหลาดหน่อยนะครับ <laughs> ก็คือใส่คีย์3 front 4แล้วก็ draw 4ใบนะครับใครจะไปลด draw แล้วก็ไปใส่เป็นคีย์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตรงนี้แต่ผมใส่ draw มาเพราะว่า มันอยากได้มืออะนึกออกไหมว่ามือมันน้อยก็เลยใส่ draw มาเพื่อจั่ว นะครับใส่ front มาแน่นอนอยู่แล้วแถวหน้าเราจะได้ตีแรงมากขึ้นนะครับแถมยังเป็น front shield 20,000 อีก นะครับส่วนคีย์เนี่ย ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นในมุมผมที่เล่นแมกโนเลียมาช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่อยากได้ คี เพราะอะไรครับเพราะว่าแมกโนเลีย แม่งเท่ากับว่าแม่งมี6คีอยู่กับมืออยู่แล้วนึกออกใช่ไหม เทียบกับ deck อื่นอะ deck อื่นยังมีแบบว่า3คีที่ผมหมายถึงนี่คือจำนวนการโจมตีนะครับ3 wave อะ3 wave ถ้าเกิดว่าคู่แข่งปล่อยหมดก็3คี นึกออกใช่ปะแต่แมกโนเลียแม่งตีได้6เลน เพราะงั้นแบบ จำนวนการตีมันเยอะอยู่แล้วและมันอาจจะไม่ต้องหวังพึ่งคีขนาดนั้นขอแค่แบบบางทีอย่างเงี้ย50,000คุณสามารถดันพลังของ unit ใบหนึ่งไปได้ถึง 50,000 อย่างเงี้ยแล้วตีเขามี5 dam guard ไม่ได้ มันก็แตกได้เหมือนกัน นะประมาณนั้นผมก็เลยเลือกใส่คีน้อยหน่อยหรือจะไปใส่เป็น front ให้หมดเลยก็ได้เอาคีออกแล้วใส่ front แม่งให้หมด นะครับ7ใบ ก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ผมติดคีมาไว้เผื่อแบบว่า นิดๆหน่อยๆนะพอก้อมแก้มมาฮะประมาณนี้ ละกันเนาะสำหรับ Magnolia Elder นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck นี้ก็เหมือนเดิมนะครับพูดอีกครั้งว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหน ไปหาจัดเอาแบบนั้นนะครับหา deck ของคุณด้วยตัวของคุณเอง เนาะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับผมสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ